สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้นะครับเรามาติดตามข่าวสารในวงการฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับล่าสุดเลยครับหลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะมาเลไปได้แบบนาทีบาปสุดดุเดือดดราม่านะครับและก็ต้องชื่นชมนะครับว่านี่คือหัวจิตหัวใจของนักสู้จริงๆนะครับเวลาไม่หมดคุณต้องสู้คุณต้องทำและที่สำคัญนะครับมันมาจากความสามารถมันมาจากสิ่งที่เราได้อดทนรอคอยแล้วมันทำได้ละครับอ่ะจนกระทั่งล่าสุดเลยนะครับเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนคุณพ่อเนี่ยแหละครับก็ได้ออกปากชื่นชมนะเพราะว่าอะไรครับคคนะคำยกคนที่ทำ2ประตูเนี่ยต้องบอกว่าล่างทองจริงๆนะครับเพราะตุ๊กเนี่ยเคยพูดถึงคคนะคำยกหลายต่อหลายครั้งใน EP ของแตงโมลงปิยพงษ์ยิงเนี่ยนะครับคือพูดมาตลอดว่ามี C4 มีคคนะคำยกเมืองทองช่วยได้แน่นอนนี่คือเด็กที่จะต่อยอดไปในอนาคตทีมชาติไทยชุดใหญ่คือไปสังเกตได้เลยตั้งแต่เทปแรกนะครับที่เรามีการวิเคราะห์พ่อตุ๊กบอกว่า C4 คคนะคำยกคือทีเด็ดคือกุญแจสำคัญจนถึงขนาดที่ว่าคุณพ่อเนี่ยยังต้องออกมาชื่นชมแล้วครับว่าเฮ้ยไอ้หนูคนนี้เนี่ยสร้างความประทับใจสร้างความสุขนะครับให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยแล้วมันเป็นประตูที่มาจากสมองอ่ะมันมาจากทักษะการฝึกซ้อมเขาไม่ได้ยิงตะบี้ตะบันยิงไกลแรงๆนะเขาเล่นทางเขามีวิธีบิดสะโพกนะครับยิงเข้าไป follow นะครับข้อเท้าบิดนิดนึงเสียบสามเหลี่ยมดีฮะแบบนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างมันออกมาจากการฝึกซ้อมและผมชื่นชอบคำหนึ่งจากในโซเชียลเนี่ยเขาบอกว่าร่างกายบ่งบอกถึงวินัยที่ดีนะครับซึ่งถ้าใครเห็นว่าตอนคคนะคำยกเนี่ยยิงประตูได้แล้วเขาถอดเสื้อฉลองอันนั้นคือวินัยล้วนๆครับมันไม่สามารถซ้อมฟุตบอลแล้วมันขึ้นเองได้มันต้องเข้าฟิตเนสเข้าจิมทำอะไรที่มันเพิ่มมากกว่าคนอื่นนะครับเพราะว่าถ้าทำเท่ากับคนอื่นมันก็ได้เท่าเดิมไงมันก็ได้เท่าคนอื่นแต่ว่าถ้าคุณทำมากกว่ามันได้เพิ่มแน่นอนแล้วนี่ครับคือคำตอบว่าทำไม C4 คคนะคำยกถึงสามารถยิงประตูนั้นโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับเดอะตุ๊กครับบอกว่าคคนะคำยกคือกองกลางแห่งทัพช้างศึกโชว์ฟอร์มได้โคตรสุดนะครับยอดเยี่ยมทำคนเดียว2ประตูเจ้าหนูคนแรกเนี่ยที่อยู่ในรูปเนี่ยไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนนะครับแต่เจ้าหนูคนที่2หรือว่าคนด้านหลังก็คือคคนะคำยกสร้างความสุขให้คนไทยในนามทีมชาติไทย U23 โดยพาทีมเข้ารอบสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบียแล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูๆนะครับเด็กไทยสู้ขยันอดทนมีระเบียบวินัยพัฒนาการเล่นอย่างต่อเนื่องความสำเร็จรอหนูๆอยู่ครับโอ้โหคือต้องบอกว่าไอ้สมัยที่คุณพ่อสอน C4 เนี่ยผมก็อยู่ในแคมป์โค้ชเต้ยก็อยู่ในแคมป์ก็คืออยู่มาด้วยกันเนี่ยเป็นเดือนๆคัดตัวทั่วประเทศไทยเนี่ยในโครงการตอนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นโครงการโตโยต้านะครับซึ่งต้องบอกเลยครับว่าพ่อตุ๊กเนี่ยก็เนี่ยผลักดันนะครับแล้วก็ผ่านหน้าผ่านตานะครับเห็นแล้วว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงยังมีอีกหลายคนนะที่ถูกส่งขึ้นไปอยู่ในทีมชาติไทยทั้งชุดเล็กชุดใหญ่ชุด U23 มีครบหมดเลยก็หวังนะครับว่านี่แหละครับคือตัวอย่างที่แท้จริงว่าฝึกถ้าตั้งใจจริงบ้านเรามันก็ไปได้มันขึ้นได้นะครับเช่นเดียวกันกับโค้ชวังนะครับโค้ชวังก็เปิดเผยหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยก็เอามา wrap up ให้อีกทีหนึ่งนะโค้ชวังบอกว่าก็ขอบคุณมาดามนะครับมีการอัดฉีดเป็นขวัญและกำลังใจให้กับน้องๆเนี่ย1 ล้านบาทก่อนเกมนะครับโค้ชวังก็เพิ่งจะออกมาพูดไงนะฮะปกติโค้ชวังก็ไม่ค่อยพูดอยู่แล้วซึ่งเอาจริงๆนะโค้ชวังอ่ะโคตรสนิทกับโค้ชเต้ยเพราะว่าไปอยู่ทางด้านสิงคโปร์ด้วยกันนะครับไปฝึกตอนนั้นพี่วังเนี่ยไปเล่นฟุตบอลอาชีพโค้ชเต้ยก็ส่งข้อมูลให้นะครับเพราะว่าเคยอยู่ด้วยกันที่เซมบาวังนะครับที่ประเทศสิงคโปร์ช่วงนั้นก็ไปอยู่กันมาตั้งนานนะครับตอนนี้ได้มาทำงานส่งข้อมูลให้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะที่ได้มีส่วนนะครับซึ่งตอนนี้โค้ชเต้ยก็รออยู่ว่าU20 จะเป็นยังไงนะแต่ว่าโค้ชวังเนี่ยก็บอกแล้วแหละว่ามาดามก็สนับสนุนจัดหนักจัดเต็มนะครับอัดฉีดให้น้องๆนิดๆหน่อยๆนะล้านหนึ่งก็ไม่นิดนะเราเจอสถานการณ์ฝนตกมา2แมตช์ทำให้ความกระหายเหมือนจะหายไปพอสมควรต้องขอบคุณท่านนายกนะครับก็ให้กำลังใจเต็มที่ในทุกเกมและ support สร้างแรงบันดาลใจในเรื่องของเงินอัดฉีดก่อนแข่ง1ล้านบาทซึ่งก็ต้องบอกว่ามันก็ต้องมีของมันต้องมีนะครับแล้วต้องบอกเลยครับว่ามันเป็นแรงขับเคลื่อนชั้นดีแหละครับสุดท้ายแล้วทุกคนก็เล่นเพื่อให้ตัวเองให้ครอบครัวให้ชาติทุกคนก็อยากที่จะมีชีวิตที่ดีถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วเงินก็เป็นสิ่งสำคัญแน่นอนครับ ขณะเดียวกันกุนซือมาเลโอดครวญแล้วครับบอกว่าไทยเล่นแบบนี้ยิงแบบนี้แล้วมันจะไปแก้ตัวยังไงเราปะโท นะ แพ้ทีมชาติไทยไปก็ตกรอบสิครับคือมันจะไปเหลืออะไรอ่ะนะเสือเหลืองU23ครับจบอันดับ3ของกลุ่มมันไม่มีพื้นที่ว่างให้กับผู้แพ้อยู่แล้วอ่ะนะไม่เพียงพอต่อการเข้ารอบนะครับตกรอบไปพร้อมกับมองโกเลียแพ้3นัดรวดหลังจากจบเกมครับนาฟูซิซาฮินนะครับก็เขาบอกว่าผมคิดว่าข้อผิดพลาดในช่วงท้ายเกมเป็นปัจจัยที่ทำให้เราแพ้ไทย นะครับก่อนเกมทั้ง2ทีมก็ต้องการชัยชนะเพื่อเข้ารอบทำให้เกมมันยากอึดอัดนะครับมาเลสู้กับทีมเจ้าภาพได้ดีจนมาได้ประตูตีเสมอ 1-1 จากลูกวอลเล่สุดสวยนะครับในจังหวะเตะมุมทำให้เรากลับมาสู่เกมแต่สุดท้ายแล้วนะครับเขาบอกว่าเขาก็พอใจนะแต่ว่าสนามเนี่ยมันเต็มไปด้วยน้ำฝนเปียกชื้นไม่ใช่เรื่องง่ายในการเล่นฟุตบอลและก็สภาพสนามเขาบอกว่าคิดว่าไม่สามารถเล่นได้ตามสไตล์ของตัวเองเอาจริงไทยก็ไม่ได้เล่นตามสไตล์คือเมื่อไหร่อะครับจะมีหลังคาถ้ามีหลังคาในฟุตบอลนี้มันก็จบไงนะครับเขาเลยบอกว่าเขาต้องเล่นบอลไดเรกสุดท้ายแล้วเราผิดพลาดให้คู่ต่อสู้ในช่วงทดบาดเจ็บซึ่งมันไม่มีเวลาให้ได้แก้ตัวเลยนะครับคือคุณหมดสิทธิ์หมดโอกาสแก้ตัวครับ สรุปนะครับก็ทีมชาติไทยของเราเข้ารอบสุดท้ายมีทั้งหมด16ทีมนะครับเขาจะมีการคำนวณโถทีมวางนะ จากผลงานในปี 2020 25% 100% 2022 50% และ 2024 100% นะครับเพื่อคำนวณโถวางซึ่งจริงๆแล้วไทยควรจะได้อยู่โถ2นะแต่สุดท้ายแล้วผลบอลมันพลิกไปพลิกมากระเด้งอะดีอุ้ยเจอดักเลยอะแต่มันก็หนักทุกทีมแหละผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นอย่างโถ1เนี่ยต้องขอขอบคุณนะครับข้อมูลฟุตบอลทีมชาติไทยก็ทำภาพสวยๆมานะครับเนี่ยเขาอธิบายไว้นะครับว่าการจัดอันดับโถเนี่ยเรียงตามผลงานอย่างที่ผมบอกไป3ครั้งล่าสุดจับสลากแบ่งกลุ่มรอบสุดท้าย2ตุลาคมนะใกล้แล้วเดี๋ยวจับแล้วเนี่ยนะครับแข่งขันรอบสุดท้าย 7-25 มกราคมโอ้โหไม่ต้องไปเที่ยวแล้วช่วงนั้นทำงานอีกแล้วกูต้องบอกว่างี้ 7-25 มกราครับเจอกันครับ เป็นโปรแกรมแข่งขันนอกปฏิทินฟีฟ่าเดย์สโมสรมีสิทธิ์ไม่ส่งนักเตะโหแต่เข้ารอบเอเชียถ้าไม่ส่งผมว่ามีด่ากันแน่นอนนะฮะแฟนบอลชาวไทยก็ไม่โอเคอยู่แล้วคุณเล่นมาเพื่อส่งตัวสำรองไปแข่งรอบสุดท้ายมันไม่ใช่ นะครับมันไม่ใช่นะครับย้ำตรงนี้เลยตั้งท่ารอเลยถ้าตัวไม่ดีเนี่ยนะครับนักเตะ U23 ยังมีโปรแกรมแข่งซีเกมในวันที่3ถึง20 ธันวาโอ้โหอยู่กันไม่ต้องไปไหนครับปีใหม่ฮะอยู่ด้วยกันยาวๆเอาดูโถหน่อยโถหน่อยตอนนี้นะครับโถ1เนี่ยนะครับซาอุดิอาระเบีย อุซเบกิสถานญี่ปุ่นอิรักคือต้องบอกว่าซาอุเนี่ยหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเพราะเขาเป็นเจ้าภาพนะครับแล้วก็เป็นทีมใหญ่แต่ว่าคือไอ้ทีมใหญ่ไม่กลัวเพราะเราสู้ซาอุได้แน่นอนนะครับแต่ว่ามันสู้ปิดปี้ปิดไม่ได้ไงใครเจอก็โอ้โหงานเข้าแน่นอนบอกได้เลยดราม่านะครับแล้วมันก็จะเอาไอ้กรรมการไอ้คนโป้งเหน่งคนนั้นมาแน่นอนบอกเลยไอ้นั่นน่ะมาแน่นะครับ แต่อุซเบย์เนี่ยในรอบแรกอะผมว่าไม่ค่อยดีแต่ว่าก็เป็นทีมใหญ่ก็เจอได้ผมว่าเจอได้อุซเบย์ดีกว่าเจอญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะมีเทคนิควิธีการเราแพ้ทางญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้า choice เนี่ยนะถ้าเลือกได้อุซเบย์หรืออิรักเราสู้ได้นะครับแต่สู้ได้แบบไหนไม่รู้นะแต่ถ้าญี่ปุ่นมันสู้ได้น้อยไงกับซาอุนี่มันจะแพ้เรื่องของกรรมการนะครับโถ2ครับเกาหลีใต้เวียดนามออสเตรเลียกาตาร์เจอได้หมดกลุ่มนี้นะครับแต่ถ้าเลือกเนี่ยขอเจอเวียดนามนะครับขอเจอเวียดนามเกาหลีใต้เรามีสิทธิ์ชนะได้ผมบอกเลยนะครับไม่ได้ดีขนาดนั้นนะฮะขณะที่ออสเตรเลียจะโดนลูกหม่งเราไม่ค่อยดีไงมันจะซวยตรงนั้นนะครับขณะที่กาตาร์ก็สู้ได้เวียดนามกาตาร์เกาหลีนะครับผมว่า3ทีมนี้โอเคนะครับเพราะว่าลูกกลางอากาศก็เบากว่าออสเตรเลียไงเราชอบโดนนะครับขณะที่โถ3มีไทยจอร์แดน UAE อิหร่านนะครับเราไม่เจออยู่แล้วโถ4ครับจีนเราเจอได้ซีเรียเราเจอได้คีร์กิสถานเราเจอได้เลบานอนเราเจอได้คือเอาจริง16ทีมไม่ต้องกลัวใครแล้วมันหนักทุกทีมคุณก็ดูเอาเองสิหนักปะล่ะโคตรหนักนะครับ อ่ะเนี่ยคือภาพรวมของการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่จะถึงนี้ 2 ตุลาคมจับสลากนะครับ และตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ 2 ทีมจากอาเซียนนะก็คือไทยกับเวียดนาม ส่วนเจ้าภาพเนี่ยคือซาอุนะครับ และที่เหลือก็เป็นทีมที่ไล่เรียงมานะครับ เป็นอันดับที่ 1 ที่ดีที่สุดของทุกสาย รวมไปถึงอันดับ 2 ที่ดีที่สุดของ 4 สาย ก็คือจีน อุซเบย์เลบานอน และ UAE นั่นเอง การแข่งขันย้ำอีกทีนึงนะทุกคนฮะมกราคม แต่ก่อนที่มกราเนี่ยเราเชียร์กันธันวาซีเกม แล้วก็ยาวไปถึงมกรานี่แหละประมาณนี้เลย ถ้าหากว่าชื่นชอบ อย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวครับทุกคนเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ กด subscribe กันนิดนึงทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ